สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเจริญชัยวงศ์วัฒกิจนะครับ ก็เป็นอาจารย์ประจำสำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็มาช่วยดูในส่วนของสถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง หรือที่เราเรียกกันว่า MLII นะครับ
ข้อที่3ค่ะในมุมมองของอาจารย์นะคะการสอนแบบเป็น
มันคือการผสมผสานของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการสอน กิจกรรมการเรียนการสอน และก็การวัดและประเมินผลนะครับ โดยถ้าในมุมมองปัจจุบันนะครับ มันจะมีหลายมิติ ในที่นี้ขออนุญาตนำเสนอสัก 5 มิตินะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การเรียนการสอนแบบผสมผสาน หรือว่า blended learning ที่เราพูดกันนะครับ ในมิติแรกนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำ blended learning ก็คือในส่วนของสิ่งแวดล้อมการเรียนรู้นะครับ เราสามารถ blend ได้ทั้งการเรียนการสอนแบบ on campus การเรียนการสอนแบบออนไลน์ หรือจะเป็น virtual learning แล้วก็การเรียนการสอนที่ผมมักใช้คำว่า on earth on earth หมายความว่าการเรียนการสอนนั้นอาจจะเกิดจาก สถานที่รอบตัวของผู้เรียน อยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ อันนี้คือคำว่า on earth เราสามารถใส่กิจกรรมการเรียนรู้ลงไปตรงนั้นได้นะครับ อันนี้คือมิติที่ 1 ในส่วนของสิ่งแวดล้อมการเรียนรู้นะครับ ในมิติที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการ blend สื่อการเรียนการสอนนะครับ มันสามารถ blend ได้ยังไงบ้างนะครับ การ blend สื่อการเรียนการสอน ถ้าในมุมมองที่คิดว่าอยากจะมาแชร์ให้กับทุกท่านฟังนะครับ ก็จะมีการ blend ในส่วนของสื่อการเรียนการสอนที่เกิดจากการทำเองนะครับ การบันทึกการสอนบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งการประยุกต์ใช้สื่อการสอนที่เคยมีมา อันนี้คือส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 เราสามารถ blend สื่อการเรียนการสอนจากสิ่งที่มีอยู่บนอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น ไฟล์วิดีโอ ไฟล์คลิปแอนิเมชันไฟล์การสอน PowerPoint สไลด์ PDF เว็บไซต์ข้อมูลต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เราสามารถเอามา blend กับการเรียนการสอนได้ ส่วนที่ 3 ของสื่อการเรียนการสอนที่เอามา blend ได้ก็จะเป็นในส่วนของพวกเทคโนโลยีแอปพลิเคชัน เกมต่างๆนะครับ ใน 3 มิติเนี่ยคือการเอามา blend ในส่วนของสื่อการเรียนการสอนนะครับ ต่อไปนะครับในมิติที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ถามว่า blend ได้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือกิจกรรมการสอนในยุคนี้เราควรเป็นกิจกรรมการสอนในลักษณะของเชิงรุก หรือที่เรียกว่า active learning คำนี้เราได้ยินมานานแล้ว เพียงแต่ว่าด้วยรูปแบบการเรียนการสอนในปัจจุบันที่มันเจอออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะให้ผู้เรียนมาตั้งใจฟังเราผ่านหน้าจอมือถือเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์พฤติกรรมผู้เรียนนะครับ พฤติกรรมผู้เรียนในยุคนี้อย่างที่เราทราบนะครับเขามีสมาธิในการเรียนที่สั้น มีแรงจูงใจหรือสิ่งกระตุ้นในการเรียนที่เปลี่ยนไป ผู้เรียนอยากลุกขึ้นมาทำอยากลุกขึ้นมา บูรณาการสิ่งที่เขาเรียน เชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่รอบตัวนะครับ ว่ามันเป็นไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครับคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่อาจารย์อย่างพวกเราจะต้องลุกขึ้นมาคิดกิจกรรมในส่วนนี้นะครับ ในส่วนที่ 2 ก็อาจจะเป็นในส่วนของการนำกิจกรรมการเรียนรู้เหล่านี้ครับไปเชื่อมโยงกับ ประสบการณ์ของเขานะครับ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่มากกว่าแค่โจทย์หรือการบ้านแล้วให้ตอบผ่านกระดาษหรือการทำรายงาน เพราะว่าในโลกของการศึกษาปัจจุบันในการทำสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ค่อยมี ความหมาย หรือมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ meaningful กับผู้เรียนมากนะเพราะผู้เรียนเรียนแบบนี้มาทั้งชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือมิติที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นมิติของ กิจกรรมการเรียนนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเป็นมิติที่4นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ รูปแบบการสอน รูปแบบการสอนเป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับ ขออนุญาตแบ่งหลักๆเป็น 2 รูปแบบ แบบที่ 1 ก็เป็นรูปแบบที่เรามักคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินกัน เป็นในลักษณะของ face to face หมายความว่าผู้สอนจะเชื่อว่าการเรียนนั้นจะต้องเกิดจากการที่ผู้เรียนมานั่งปรากฏอยู่ตรงหน้าผู้สอนนะครับ รูปแบบประเภทนี้เรียกว่า synchronous learning นะครับ เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่า asynchronous learning หมายความว่าการเรียนการสอนนั้นไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นโดยที่มีผู้สอนและผู้เรียนอยู่ตรงหน้ากัน หรือจะเรียกว่าแบบไม่ real time วิธีการสอนแบบนี้หมายความว่าผู้เรียนจะ เกิดการเรียนรู้ผ่าน self learning นะครับ ผ่านช่องทางต่างๆ ที่อาจารย์ได้เตรียมไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Google Classroom บ้าง จะเป็น LMS บ้าง หรือจะเป็นโปรแกรมต่างๆ บ้าง หรือแม้กระทั่งอาจารย์สามารถสร้างรูปแบบการเรียนผ่านโซเชียลมีเดียก็ได้ จะเป็น Facebook มีกลุ่มต่างๆ อาจารย์ก็สามารถเอาโจทย์ เอากิจกรรมการเรียนรู้ เอาโปรเจกต์ไปวางไว้ได้ จะพบว่าการเรียนการสอนแบบนี้ ไม่จำเป็นที่ผู้เรียนจะต้องปรากฏต่อหน้าผู้สอน และผู้เรียนสามารถเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เขาสะดวก อีกมิติหนึ่งมิติสุดท้ายนะครับของการทำ blended learning ก็จะเป็นในมิติของการวัดและประเมินผล นะครับ ในอดีตที่ผ่านมา การเรียนการสอนเรามักจะวัดและประเมินผลผ่าน การสอบ midterm บ้าง การสอบ final บ้างนะครับ อันนี้คือรูปแบบหนึ่ง แต่ในปัจจุบันการเรียนการสอนเราสามารถบูรณาการการวัดและประเมินผลได้มากกว่านั้น เรามักจะได้ยินคำว่า alternative assessment เรามักจะได้ยินคำว่า formative assessment การวัดและประเมินผลสิ่งเหล่านี้ครับ มันเป็นตัวเลือกที่จะสามารถเอามาทดแทนการสอบได้ เช่น ให้ผู้เรียนทำกิจกรรมกลุ่มผ่านทางออนไลน์ ให้ผู้เรียนสามารถมาดีเบต เราสามารถวัดผล ผ่านรูปแบบเกมก็ได้ ทำเป็นเกมการวัดผล เราสามารถเอากลไกของเกมมาบูรณาการและเป็นส่วนหนึ่งของการวัดผลได้ นะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นการนำพวกเครื่องมือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เรามัก ยกตัวอย่างเช่นเรา Kahoot อันนี้อาจารย์ทุกท่านน่าจะคุ้นชินนะครับ Socrative บ้าง Padlet บ้าง และโปรแกรมอื่นๆอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้สามารถเอามาใช้เป็น บูรณาการในการวัดและประเมินผลในรูปแบบของ Alternative Assessment ได้นะครับ ที่ผมเล่าไปทั้งหมดอันนี้คือ 5 มิติของการทำ Blended Learning ครับ